ฆ่าเชื้อสู่กันกินอีกแล้วมื้อนี้ เอานี่กำลังอุ่นเพียอุ่นเพียฆ่าเชื้อแป๊บนึงโอ้ไม่เอาแล้วก็ต้มลงวัดเลยเด้ แล้วใช้แจวว่าจอยอันนี้แม่คือเอาอยู่ไกลแต่แจวตัว
หาปิ้งเลย
เอ้ยเบิ่ง
มีเหล้าขาวรองแล้วเนาะ
เออ
ตาไปได้
น้องแก้วบ่
สองแจวสองทาง เอาแล้วโตดแจวมันก็มีบัดนี้
ขนาดเขาเอาบ่แซ่บ ธรรมดาใส่น้ำปลาเขาบ่ได้น้ำปลาเขาใส่เกลือ
กินเก็บคนว่า ผมลำครับ
มามา FC มากินผู้เดียวงะ
กินเดียวเองวะ
คนดูหลายเลยติดูหลายเลยคน
เข้มแล้ว พอแล้ว
เป็นเรื่องเลย
ไม่สูงกูก็เรียกอะไร ผสมผงนอกผสมกะปิ
สูตรเฮา ไอ้สูตรมาจอยมาว่าใจกับครัวก่อน
มีขายเบียร์เลย
ใช่ทุกอย่างครับ
มี
เพราะว่ากินคนเดียว
แหมผมบ่ซอยเนาะ
โอ้เบียร์นี่เนี่ย โอ้
ผมบ่ซอยเด็กจุกยามาแล้ว
นี่เนี่ยแม่
เรากินง่วงมาเบื่อแล้ว
โอ้โหเอาแต่เนี่ย
กินก่อน
เอายังคักเลย
ผมหมด
ใช่
เงินเดือนเลยเนาะ
200
ผมเบิ่งแล้วก็13
2,000ใครเลย
เดือนมากแบบนี้ พวกเขาเนี่ยเบิ่งแท้เบิ่งว่าลิของเขาเนาะ
เขากินถึงกระเบิ่ง เขากินแล้วก็เว้า ย้ำ
มีของเน่าแล้วขันตก
นี่นะ ย่างแบบไม่ถูก
ขันแล้ว
เต็มตู้ไหมนะ
เสียเอาต้นไปเสียสบาย
กันเตาแล้วอยู่พูดอยู่
เอาเบียร์ไม่ได้ เพื่ออะไรเนี่ย
กินแล้ว
ได้อยากมา เล่นไปเนาะ เอาพวกมา
เดี๋ยวมีอยู่สองสามเป่าเมาแต่บุญเฮาก็อยาก
กินบอก
อยู่ไหนอยู่บ้านกู
เอามา
อืม
ครับบังมา
เอาเลยแม่
เอาน้ำมาเลยนะ
ไป
อืมทำใหญ่ ไป
หนึ่งสองสาม
เอาเนี้ย
กูกันไปอีก
เตะเบียบแก้วแก้วเลย
เห็นจะจองเอา แบ่งครึ่งนะ
อันนี้
ถ้าตอนความง่วง หนัก ได้แรงมาก โอ้ยเหลือเมื่อจนเห็ดแห้งเนาะจนบ่อยากเนาะกิน
ว่าไม่เสร็จ
มาพัน
ง่วงไง
มาไม่เคยจบ
เอาอิ่มแล้วเดี๋ยวนะ
มาปลาจ้ะ
ไปเอางาน
เรื่องห้องไข่
อิ่มแล้วนะ
คือห่อตู้แห้งวะ
ทั้งหมดทั้งเลยเอามา เอางานเลย
การบอก
มีส่วนมีประเด็นนำเนาะ มีส่วนแต่ผมปานใดเนาะ
บี้ขวดบี้ขวด
เพราะว่ามี ชื่อสำเนียงแท้มันก็หลาย
บี้ขวด บี้ขวดเลย
โจมาเบียร์แก้วเนี่ยกูบอกว่า
ไปมาเลยของเบียร์อยู่
เก็ตเลย
อันนี้เกครับ
ที่นี่ฉัน60
หาเสื้อของนี้เอาป่ะ
แห้งเบียร์
เอาของหนึ่ง
เชนลุก
เราจนบ่ได้ขาย
นี่เอาไป
ก็มากินเต็ม
ฮะ
เราหาเมียมาจนบ่ได้ขาย
ไม่เหลือวะ
มันคือ
ทางเขาตลาดรักแปดแสนสี่หา
เห็นบ่เวียดเห็นมาโอ้
แรกแกหนึ่งแล้วไหม
จุดแพ้กันจะว่า
145,000
เอาหมูเอาหมู
ที่แจกข้าววะ
เห็นอยู่บ่
แล้วมัน
เลือดซื้อมาแกนหนึ่ง
เห็นโลโก้โลโก้ ก็เห็นหลาย แต่นี่ใครแล้วใครไหม คือใครพี่ครับ
อย่างเดียวตัก
ถึงใจ ยาง ไม่นื่นดอก
ใจแล้วก็มากิน กินน้ำมูกใจ
<laughs>
จะกินเมียไปเนี่ย
เออ
มันก็เพิ่มแล้วเหรอ
ถึงท้องถึงท้อง
มาไอ้ที่มา โอ้ย
เดี๋ยวผมมากว่ะ เอ๊ะ เรามักมานั่ง จุ่มเรื่อง ลูกเรื่อง
อ้อมบ่
ไอ้กอที่
ไอ้ก่อวะ
ไอ้กอไอ้กอที่
ลูกก็ขึ้น
ลูกเมื่อคืน
ญาติร้าน ลูกก็ขึ้น
เออเมื่อก่อนว่าไปได้อยู่
มาแต่ตัวนี้เขาเกี่ยวเขาต้นน้ำชื่อผม
มันลูกเมื่อคืนเนี่ย
นี่ ไปเอาขาใหญ่รู้จะ
พร้อนแล้วจะให้ทานสำเนาเมื่อแล้วไปขึ้นน้ำกันอยู่พุ่น อ้าวเสียลูกมันบ่แม่นแล้วนะก็ท้อนแล้วก็จะโอนเงินมาจะก็ไปขึ้นเองโลดว่ะ
กับเน่าก็ท้อนเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ยังอยู่ใช้เลยยังกลับมาอยู่ในทางนี้
กลับไป
ทางนั้นก็บ่ฝากมา